บายดีทุกคนแต่สหาเละเมื่อนี้มีมาแนนํำเนาะตอนนี้อ่้ทางไนกี้ได้เปิดโตราคาของไนกี้เอาใหม่มาแล้ว <Wow. S 1> นว้น <Wow. S 1> นาวไอที่เป็นข้อไนกี้เนาะห้ามพลาดเลย ตัวนี้เป็นน้องใหม่เนาะเปิดตัวเดือน12นี่เดี๋ยวเนาะคอลเลกชันพิเศษจะอยู่บอร์ดนี้เนาะทุกคนเราจะเห็นเนาะตัวนี้เขียนอยู่นี่ตัวนี้ราคายังแฮงอยู่เนาะจะอยู่ที่หมื่นลายเนาะทุกคนยังสูงอยู่เนาะสำหรับไผ่เนาะที่อยากออเดอร์ของแท้เนาะตัวนี้เนาะที่เมียได้แนะนำไปแล้วเนาะตอนวางอาทิตย์หลังเนาะว่าตัวนี้ได้เปิดตัวมาใหม่ตอนนี้สามารถจับจองได้แล้วเด้อทุกคนที่สองสีเนาะสีผ้าตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ ทางไนกี้ได้วางราคามาแล้ว24สีตัวนี้เนาะราคาอยู่ที่หมื่นบาทเลยทุกคน็ภายเนาะที่ต้องการเนาะคอลเลกชันตัวนี้เนาะออกใหม่ไว้สะสมเนาะเลยเนาะมีจารัดคิวให้เนาะโอเคอะไรกัสสำหรับรุ่นอื่นๆเนาะของแท้เนาะสำหรับภคยอ่าที่ยังต้องการเนาะเรือจับจองเนาะสนใจคู่ใดก็เข้าไปเบิ่งนาเพจเนาะ้าก็เพจ้วก็อ่าหรือว่าทักวอทแอฟอ่าวีแซชมีอย่างมีมาก็ได้เนาะสนใจคู่ใดก็สามารถติดต่อได้เนาะสอบถามมีได้ตลอดเด้อะโค้เนาะ อย่าลืมอย่าลืมอย่าพลาดเนาะตอนนี้น้องได้ออกมาแล้วเนาะทางไนกี้เนะาะที่ว่าอาทิตย์หลังมีได้อัปเดนะตเนาะตอนนี้เขาวางราคามาแล้วเด้อสาหรับผ่ยที่บุญยากพลาดเนาะคอลเลกชันใหม่นี้สามารถจับจองได้เลยแล้วก็มีก็มีสินค้าหลายอย่างเนาะบบว่าจะเป็น LMB แล้วกับ L V แล้วกับกูซี่เนาะไนกี้อ่ะดักอ่ะจอแดนทุกอย่างเนาะมีมีครบเนาะสามารถสอบถามมาอินบ็อกซ์เพิ่มเติมได้เลยเนาะ อย่าลืมกลับมาอุดหนุนเนาะตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่เลยทุกคนสังเกบน้ะมีนะ่เนาะมียังมีของแถมให้อยู่เป็นเสื้อผ้าเนาะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็เป็นเสื้อฮุกเนาะโปรนี่จนมืดเดือนนี้เลยทุกคนจนมืดเดืนอน12มนีเนาะเพราะว่าเป็นโปรเดืนอน12สองท้งทยปีเนาะอย่าลืมพี่มาอุดหนุนมีนะ่เนาะได้คอลเลกชั่นคู่ๆเนาะเท่ๆทอย่าลืมติดตามมีนะ่เนาะกดไลค์กดแชร์เนาะ คลิปมี่แล้วกาติดตาม follow เพจมี่เนาะบัว่าจะเป็นมีมี่ขายสินค้าจากจีนส่งไปลาวแล้วก็มีมี่ขายอ่าสินค้าออนไลน์ทุกอย่างเนาะแล้วก็เพจบุ๊กเนาะมีมี่แล้วก็มีอีกเฟซสัมพองเนาะก็เป็นมีมี่อเมริการนั่นเองแล้วก็วอตเอสวีแซกเนาะตามที่คิวอาร์ที่มีให้เนาะอย่าลืมพายอยากเทอยากคู่เนาะคลิปจับจองมาสำหรับใครที่สนใจคู่ได้ก็สามารถอ่าสอบถามเสริมเติมมีขายอ่า มีหลายแบรนด์เนาะสนใจไนกี้แบบใดก็เพิ่มเติมเนาะนอกจากรูปที่มีโพสก็สามารถสอบถามดื่อื่นได้เลยเนาะโอเคมือก็ขอบใจเนาะไปแล้วบ๊ายบายไตเจียนซัาสิเจียนเสียใจไนส